เคยมีความคิดอยู่ว่าทำไมตอนเด็กๆผู้ใหญ่ถึงชอบบังคับให้กินผักจังเลยนะ จนกระทั่งเด็กคนนั้นโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ซะเองนะคะ มาค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูง่ายๆนะคะ ในวันหยุดการทำก็คือเขาจะเอาเนื้อปลากระป๋องนะคะ
วิธี
ไปผสมกับพริกแกงส้มค่ะบ้านก็จะมีสูตรแกงส้มที่แตกต่างกันไปนะคะ
แต่ละ
แล้วกิ่งก็จะมาเตรียมแกะกุ้งค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะแกงส้มใส่กุ้งไปด้วยเป็นวันหยุดนะคะ
ถ้า
กิ่งกับแฟนจะช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ คนนั้นทำอันนี้คนนี้ทำอันนั้นก็คือช่วยกันมันจะได้เสร็จไวๆนะคะ แกงส้มของเราได้ที่แล้วนะคะ แฟนกิ่งก็จะมาตั้งน้ำแล้วก็ตักพริกแกงลงไปค่ะแฟนกิ่งเขาปรุงรสด้วยกะปินิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็เกลืออีกนิดนึง คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเราก็ใส่ผักลงไปนะคะ ผักที่จะใส่วันนี้ก็จะมีถั่วฝักยาวแล้วก็ดอกขจรค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ กิ่งก็จะใส่กุ้งที่ล้างทำความสะอาดผ่าหลังแล้วเรียบร้อยลงไปค่ะ แล้วเราก็จะได้เมนูแกงส้มกุ้งใส่ดอกขจรนะคะ เอาละเด็กคนนั้นที่ไม่ชอบกินผักนะคะ ทุกวันนี้บอกได้เลยว่าผักคือเป็นส่วนสำคัญของชีวิตไปแล้วค่ะ เราก็มาตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็มาลวกดอกขจรกับกระเจี๊ยบของเราค่ะ กิ่งใส่น้ำมันลงไปด้วยจะช่วยทำให้ผักที่เราเอาไปลวกนะคะ ยังมีความสีเขียวสดแล้วก็สวยอยู่ค่ะ ผักลวกของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เมนูในวันหยุดหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
อ่า ผัก